นี่นะคะทุกคนนะคะเรา มางานแข่งเรืออำเภอสตึกนะคะ มาชมบรรยากาศ นี่นะคะ หาที่นั่งก่อนนะคะหาที่นั่งก่อนนะคะ
อาบานีบีที่มักบ่เด อาบานีบีที่มักบ่เดชอบเพลงบ่เด อาบานีบีที่มักบ่เด อาบานีบีที่มักบ่เดชอบเพลงบ่เด
น้องก็จะมานั่ง กินข้าวอยู่ตรงนี้นะคะกินข้าว
จุดตัดสินครับ
เอ้า มาพอทีมงานตัวนี้
เพื่อจับสายน้ำก็จะต้องแข่งให้จบก่อนพักเที่ยงครับ
มาเจอทีมงานนะคะโอ้บังเอิญจังเลย นั่งใส่อ่ะป้าใส่
ผู้จัดการเจ้าพายุตัวแทนนะครับ
โอ้พอดีเลยพอดีเลย
คุณผู้ชมด้วยครับเชิญที่จุดตัดสินครับ
นี่
ครับก็ ไม่รู้โอ้
นี่นะคะเราได้ที่นั่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปหาอะไรกินแล้วก็ซื้อเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ
ได้ อะไรอะ ของทะเลทอดของทะเลทอดน่า ได้เกาลัดนะคะเกาลัด เกาลัด นี่อะไร เป็นน้องผู้ชุบช็อกโกแลตเนี่ยทุกคน เราอยู่ ชาชีนใต้นะคะ ชาใต้ชาใต้ เราจะมาลองชิมกันนะคะ อาจจะแซ่บบอแซ่บบอ เดี๋ยวรอคิวสักครู่
ยิ้มน้อยยิ้มหลายก็เป็นอาบานีบี ผู้บ่าวคนใดก็เป็นหัวใจว่างเปล่า มาหาบ่อาบานีบี อาบานีบีที่มักบ่เด
ไปแล้วนะคะทุกคน ชาชีสใต้นะคะเดี๋ยวมาลองชิมกัน อร่อย ชีสมันก็เค็มๆนะคะ มันมีรสชาติอะไรที่ ชีส แต่ชาเขาอร่อย
เราซื้ออาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมากินข้าวกันนะคะ นี่กับทีมงานนะคะ
วันยา ยอดเสียกว่ะ
ขอขอบคุณท่าน นายกดิเรก
ได้หลายอย่างเลยนะคะเนี่ย
ผู้จัดการทีมสาวร่อนทอง
มีลูกชิ้นลูกชิ้น
นะครับพี่ดิเรกลิมาพิระ ผู้จัดการทีมสาวร่อนทอง สนับสนุน ทีมเรือหรือเปล่า กลับบ้าน ขอบคุณพี่ดิเรก ก็ มอบ ค่าน้ำมันรถมาให้
มากินข้าวนอกบ้านนั่นบ่เนี่ย
ไปทานข้าว จากการสนับสนุนของท่านนายกอภิชาติก็ไปเจอผู้จัดการทีมเรือเทพรักษาใช่ไปเจอท่านนายกท่านผู้ชมที่เคารพครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ
ทำมา
ทำไหน
พอเอามาลอยขึ้นไปพูดไม่ได้ยินแล้วก็ลงน้ำเสียเอาให้ปล่อยครับ ต้องครับ ถ้าจับเจ้าสาวผมยังไม่ว่าเลยรีบ
เจ้าแม่ตะเคียนทองเที่ยวที่แล้วมีคะแนนถูกเจ้าสาวแล้วครับ
ครับ
เจอประคองยายเทาจากบ้านดงยายเทา ไปดูที่โต๊ะด้วยครับ จอไม่ไปสายตาเราไปเอง
นี่นะคะ อันนี้ก็ได้ผัดกะเพรานะคะ
ครับก็ ใกล้จะปล่อยแล้วครับ
มาซื้ออยู่งานนะคะ กล่องละ 40 บาท
รางวัลคล่องตัวตัดจุดใหม่ทุกวัน
กินข้าวกันเลยจ้า
สายหลุดไป
ได้หลายอย่างเลยนะคะ ซื้อลูกชิ้น ซื้อส้มตำนะคะ
สาย
กับข้าวที่เด็กๆกินได้ด้วยนะคะ
บางเจ้าชู้เหมือน
ดูครับเที่ยวนี้
มีสุกี้แห้งนะคะ
เที่ยวที่แล้วเขาบอกว่า ตะเคียนก็ตะเคียน
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรวมนะคะ เสร็จแล้วเราจะพาเด็กๆไปเล่นว่าวกันเลยนะคะ
เรือเจ้าพายุเพชรบัวเงินในร่องน้ำน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะค่ะ Ladies and
ขออนุญาตนิดนึงครับให้กำลังใจสมาชิกสภาเทศบาลเมืองหาด
สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมขอบคุณค่ะ
มาลัยโชว์ แข็งแรงมากครับ
ประชาชนอยู่ริมฝั่งครับ